เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการลงศึกดวลนะครับผมแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมค่อนข้างโชคร้ายมากๆนะเพราะผมได้ลงทางฝั่งศึกดวลฮีโร่คืออย่างที่ท่านผู้ชมรู้กันนะครับผมว่าเจ้าตัวละครกิโลกิโลเนี่ยพอมันเข้ามามันก็จะมาเปลี่ยน meta ทางฝั่งศึกดวลปีศาจและผมเนี่ยก็ได้ปั้นทีมปีศาจแบบเต็มที่นะครับแต่พอเข้ามาในการจับฉลากเลือกฝั่งผมด้านจับได้ฝั่งฮีโร่เฉยเลยและทางฝั่งฮีโร่เนี่ยผมเพิ่งตัดสินใจรีเจ้าตัวละครคิงทิ้งไปนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับทางฝั่งฮีโร่ผมเหลือตัวละคร damage เพียงแค่ตัวเดียวนั่นก็คือกาโร่เพราะงั้นในคลิปนี้นะครับผมก็เลยต้องมาทำการปั้นเจ้าตัวละครกาโร่แบบสุดๆนะครับในการเอามันมาแบกทางฝั่งศึกดวลฮีโร่นะก็เดี๋ยวผมจะทำมันอัพขึ้นนะครับผมสี่ดาวม่วงเลยกันนะครับโอเคอัพไปครับผมสี่ดาวม่วงก็กดอัพขึ้นไปเลยนะ พลังเพิ่มขึ้นมาอีก สี่พัน นะครับ แล้วก็เพิ่มตรงนี้มาอีก หกหมื่น นะครับ ก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็ต่อไป ห้า ดาวม่วงนะครับ ก็จะเป็นที่ต้องมีไอเทมเฉพาะ สาม ดาว ถึงจะขึ้นได้นะ ก็กดเปิดไปก่อนแล้วกันก็สำหรับในศึกดวลฮีโร่สัปดาห์นี้นะครับ เจ้ากาโร่ก็จะเป็นแค่ตัวละคร damage หลักตัวเดียวในทีมของผมนะครับ เพราะตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นคิงแล้วก็แฟดประกายแสงก็ไม่ได้ปั้นนะครับ หรือต่อให้ผมจะปั้นในวันนี้เนี่ย ก็คงจะปั้นได้ไม่สุด แล้วก็น่าจะเอามาใช้งานไม่ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นค่า status ของเจ้าตัวละครกาโร่ผมหลังจากที่อัพขึ้น สี่ ดาวม่วงนะครับ ก็จะมีพลังโจมตี หกแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ ป้องกัน เก้าหมื่น แล้วก็ เอช พี หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับ และตอนนี้นะครับทางฝั่งศึกดวลฮีโร่ก็ได้มีการจัดกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้อยู่กลุ่มที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมและอยู่ล่างสุดด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลองดูคนที่น่าสนใจทางฝั่งศึกดวลฮีโร่ดีกว่านะครับผมว่ามีใครมาลงบ้างก็คือถ้าศึกดวลฮีโร่เนี่ยมีพวก อาร์ วัน นะครับก็อตนะครับกายหงิดหรือว่าสิบหกหมัดจอดเนี่ยผมน่าจะสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะทีมฮีโร่ของผมเนี่ยเหลือตัว damage เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะจากที่ผมเลื่อนดูนะครับเหมือนว่าผมจะหากายหงิดนะครับผมก็อตหรือว่า อาร์ วัน หรือไม่ก็ลุงไม่เจอเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมตาถั่วเองหรือเปล่านะเดี๋ยวเป็นว่านะครับถ้าเราตัดไปในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้รู้เองแหละครับผมว่ามีใครที่โหดตึงๆมาลงทางฝั่งศึกดวลฮีโร่บ้างนะครับแต่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะครับผมว่าทีมผมเนี่ยทางฝั่งฮีโร่จะสามารถเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวก่อนจะไปดวลเดี๋ยวผมเปิดทีมให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ทีมประมาณไหนอยู่นะครับก็ทีมผมก็จะเป็นทีมตามนี้เลยนะครับแต่เอาเจ้าเมทัลไนท์เนี่ยเข้ามาเพื่อช่วย boost damage ให้เจ้าตัวละครกาโร่นะส่วนที่เหลือก็จะเป็นซอมบี้แมนนะครับกับปู่เซียวแฟงที่ยังพอมีของอยู่ลินลินเนี่ยผมใส่มาเพื่อช่วยเพิ่มการ heal นะครับส่วนซูเปอร์ดาร์กชายใส่มาเพื่อเอา skill passive นะสำหรับค่าพลังทีมฮีโร่ผมตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับผมจะตัดไปตอนที่การแข่งขันของผมเนี่ยเข้าสู่รอบหกทีมหรือไม่ก็รอบแปดทีมนะครับก็ขอตัดมาในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับนี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของคนที่สามารถเข้ามาสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้ส่วนผมเนี่ยก็จะอยู่สายทางซ้ายอยู่ล่างสุดเลยนะครับคนที่ผมจะเจอคนแรกเนี่ยก็จะเป็นแมดเบบีนะเดี๋ยวขอเข้าไปดูตัวเขาหน่อยแล้วกันนะครับก็ทีมเขาเนี่ยก็จะมีซูเปอร์ดาร์กชายนะครับผมตัวละครอย่างซอมบี้แมนห้าดาวหน้ากากหวานหกดาวคิงห้าดาวแทงท็อปมาสเตอร์หกดาวแล้วก็กาโร่ห้าดาวนะครับเรียกว่าทีมเขาเนี่ยตึงเอาเรื่องมากๆเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะสามารถผ่านเขาเข้าไปได้หรือเปล่านะครับเพราะค่าพลังลบของทั้งทีมเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆว่าทีมเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบล้านแปดแสนนะครับส่วนทีมผมก็จะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านเท่านั้นเองนะครับก็มาดูกันว่าผมจะสามารถผ่านเขาแล้วก็เข้าไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่การแข่งขันในรอบแปดทีมเริ่มขึ้นกันเลยแล้วกัน และตอนนี้การแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวละครอย่างเมทัลไนท์ที่ผมได้เปิดก่อนนะครับทำการ ulti ไปแต่ว่าติดกระดูกหักเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็โดนกาโร่ไล่ตีกลับมา และต่อไปกาโร่ทีมผมนะครับผมก็ ulti สวนกลับไปนะครับ damage เจ็ดล้านสี่แสนนะครับผมก็ถือว่า damage เนี่ยไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะเพราะ buff กระดูกหักกับเมทัลไนท์เนี่ยมันติดแค่ตัวเดียวนะครับแต่ก็ไล่ตีแทงท็อปกลับไปตายไปเลยนะครับผมและกาโร่ฝั่งตรงข้าม ulti มานะครับผม damage สี่ล้านเจ็ดแสนก็ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วก็โดนกาโร่ผมไล่ตีกลับไปนะครับติดสถานะกระดูกหักและซอมบี้แมนที่ผมก็เข้าไปสะบั้นแคนนะครับเพื่อฮิวเลือดเพื่อนร่วมทีมกลับมานะครับเรียกว่าเต็มเกือบทุกตัวนะยกเว้นเจ้าตัวละครอย่างซอมบี้แมนที่โดนกาโร่ไล่ตีมานะครับและคิงเขาก็เข้ามาใบ้ damage สามล้านสองแสนนะครับแล้วก็โดนกาโร่ผมไล่ตีตายไป ตอนนี้ที่ผมค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะเหลือตัวละครมากกว่านะเดี๋ยวเรามาดูใน turn เขาได้สวนกันบ้างนะครับโดยจะเป็นซอมบี้แมน ซอมบี้แมนทีมเขานะครับไม่มีพลังงานใช้ยิงธรรมดามานะครับผมแล้วก็โดนเจ้าตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายทีมผมเข้าไปต่อยซูเปอร์ดาร์กชายฝั่งตรงข้ามนะ จบ turn แรกไปนะครับผมเข้า turn ที่ สอง ก็จะเป็นกาโร่ทีมผมได้เปิดก่อนนะครับทำการ ulti ใส่ สอง ตัวไป damage อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามกาโร่เนี่ยยังไม่ตายนะครับเพราะมี skill passive ไม่ย่อท้ออยู่นะแล้วก็สวนกลับมานะครับผม damage สี่ล้านแปดแสนและซอมบี้แมนทีมผมก็ยังไม่ได้ออก skill นะครับเพราะโดนกาโร่ไล่ตีกาโร่ฝั่งตรงข้ามตายไป ผมก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ พอเข้ามาในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับคนที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นคนนี้นะครับทีมเขาก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะเรียกว่าเข้ามาในรอบ แปด ทีมเนี่ยเจอใครก็ตึงทุกเกมแน่นอนนะครับเพราะทีมผมเนี่ยมีตัวละคร damage หลักอย่างเจ้ากาโร่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่ผมคิดว่าผมน่าจะผ่านคนนี้ไปได้แล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกทำการเชียร์ตัวเองไปเลยแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเริ่มขึ้นนะครับและเราก็จะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จหรือเปล่าและตอนนี้การแข่งขันในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนนะครับโดยกาโร่นะ ulti มา damage หนึ่งล้านเก้าแสนนะครับและก็จะตามต่อที่แทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งเขานะครับทำการไถมาใส่กาโร่ทีมผมไปนะครับผม damage สองล้านนะแล้วก็โดนกาโร่ทีมผมไล่ตีกลับไป ต่อไปก็จะเป็น turn ผมได้สวนบ้างนะครับโดยเมทัลไนท์ทำการ ulti ไปนะครับติดกระดูกหักสามตัวแบบนี้กาโร่ผมก็จะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ได้มองเขายิงมาก่อนนะครับสองล้านสามแสนและต่อไปก็จะเป็นกาโร่ผมได้ทำการ ulti อาวุธสามดาวใส่ฝั่งตรงข้ามไปนะครับ damage สิบเอ็ดล้านนะครับผมเรียกว่ากาโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสีย skill passive ไม่ย่อท้อไปเป็นที่เรียบร้อย กาโร่ผมไล่ตีซอมบี้แมนเขาลงไปนอนนะครับซอมบี้แมนที่ผมก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแขนนะครับผมเพื่อทำการฮิวเลือดให้เพื่อนร่วมทีมนะครับกลับมาเต็มแทบจะทุกตัวนะ และเรียบร้อยนะครับผมเจ้าตัวละครเซียวแฟงที่ผมเข้าไปจกหน้ากาโร่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตายไป ผมก็สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับส่วนคนที่เข้ามาชิงชนะเลิศกับผมนะครับผมก็จะเป็นคนจากกิลแมสนะครับชื่อแมดบีเกิลนะครับผมก็คิดว่าผมเนี่ยน่าจะพอสู้กับเขาได้นะครับแต่ว่าทีมเขาเนี่ยค่าพลังมากกว่าทีมผมนะและเขาก็มีตัวละคร damage หลักครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกาโร่ แฟดประกายแสงคิงนะครับผมยิ่งแฟดประกายแสงของเขาเนี่ยเขาปั้นไว้ที่ขอบแดงนะครับหนึ่งขีดนี่นะผมคิดว่าระเบิด damage ที่หนึ่งเนี่ยน่าจะแรงมากๆทีมเขาก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าผมจะสามารถเอาชนะเขาแล้วก็เป็นแชมป์ทางฝั่งศึกดวลฮีโร่ได้หรือเปล่าเพราะทีมผมเนี่ยมีแค่กาโร่ตัวเดียวคือถ้ากาโร่ตายไปก็ทีมผมเนี่ยน่าจะจบแล้วก็แพ้อย่างแน่นอนนะครับแต่ผมก็เชื่อใจในกาโร่ของผมเพราะงั้นผมก็จะทำการเชียร์ตัวเองไปเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่รอบชิงเริ่มขึ้นเลยแล้วกันนะครับและในตอนนี้การแข่งขันในรอบชิงก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับจะเป็นเมทัลไนท์ที่ผมได้ทำการ ulti ไปก่อนนะครับผม ulti ไปติดสถานะกระดูกหักอยู่ที่สามตัวนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้กาโร่ผมจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าไป ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม damage เก้าล้านสี่แสนก็ถือว่าแรงมากๆแต่ว่าโดนกาโร่ฝั่งตรงข้ามไล่ตีกลับมาแบบนี้น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับว่าถ้ากาโร่ผมเสีย skill passive ไม่ย่อท้อไปตั้งแต่ turn แรกเนี่ยน่าจะอันตรายพอสมควรเลยนะและคิงฝั่งตรงข้ามก็ ulti มานะครับผมเสีย skill passive ไม่ย่อท้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากาโร่ที่ผมก็ไล่ตีคิงฝั่งตรงข้ามตายไปก็ต้องมาดูกันใน turn ที่สองว่ากาโร่ผมจะยืนไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกาโร่ที่ผมไล่ตีตัว damage หลักฝั่งตรงข้ามตายหมดเลยนะครับแล้วก็ตีเจ้าตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กชายติดไม่ย่อท้อไปนะซอมบี้แมนไม่มีลูกไฟใช้นะครับลุกมายิงธรรมดาเท่านั้น ซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามก็ยิงกลับคืนมาเหมือนกันนะครับและกาโร่ฝั่งตรงข้ามก็ตีซอมบี้แมนทีมผมมาปูเซแฟงก็เข้าไปจกเจ้าตัวละครอย่างซอมบี้แมนนะครับและดาร์กชายก็เข้าไปซ้ำซอมบี้แมนล้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าตัวที่สองนะครับผมกาโร่ที่ผมก็เข้าไป ulti ใส่กาโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับเรียบร้อยนะผมสามารถเป็นแชมป์ทางฝั่งศึกดวลฮีโร่ได้สำเร็จนะครับแต่ผมรู้สึกว่าการเป็นแชมป์ทางฝั่งศึกดวลฮีโร่สัปดาห์นี้ค่อนข้างเหงานะครับเพราะไม่มีทั้ง อาร์ วัน นะครับผมไม่มีสิบหกหมัดจอดไม่มีลุงนะครับผมและรวมถึงก๊อตไม่ก็กายหงิดด้วยนะเพราะทุกคนนะครับเขาไปลงทางฝั่งศึกดวลปีศาจหมดทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างเหงามากๆเลยนะครับสำหรับการเป็นแชมป์ศึกดวลฮีโร่สัปดาห์นี้นะครับผมน่าจะเป็นแชมป์ศึกดวลฮีโร่ที่น่าจะเหงาที่สุดแล้วนะครับก็เป็นแชมป์นะครับผมเราก็ต้องมารับรางวัลหน่อยนะครับผมเราก็ได้เพชรกลับคืนมาประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยเพชรนะเดี๋ยวขอกดใช้ดูนะครับสามสิบกล่องจะได้กี่เพชรได้ประมาณสี่ร้อยยี่สิบเพชรนะครับ ก็เปลี่ยนกรอบก่อนแล้วกันกรอบแชมป์นะเพราะตอนนี้ผมใส่เป็นกรอบแปดทีมสุดท้ายอยู่นะ กรอบแชมป์อยู่นี่นะครับผมก็ใช้ไปเลยนะครับได้เจ็ดวันเท่านั้นสัปดาห์หน้าก็ต้องมาลุ้นกันว่าผมจะสามารถเป็นแชมป์ได้หรือเปล่าแต่ต้องมาลุ้นอีกนะครับว่าผมจะได้ลงทางฝั่งศึกดวลฮีโร่หรือทางฝั่งศึกดวลปีศาจนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปศึกดวลสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ก็บ๊ายบายนะครับ